นี่คือช่วงล้วงเรื่องเล่าครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของเหยื่อที่ถูกหลอกให้ไปขายตัวที่ประเทศเกาหลี ทุกข์ทรมานเหมือนตายทั้งเป็นฮะ เพียง search keyword คำว่างานนวดเกาหลี ในโซเชียลมีเดียก็สามารถเดินทางเข้าสู่กระบวนการนวดเกาหลีได้อย่างง่ายดาย และเสี่ยงถูกหลอกอย่างง่ายดายเช่นเดียวกันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับเคสที่ถูกหลอก เราจะได้คุยกับคุณบุ๋มผู้ที่ต่อสู้และปกป้องการค้ามนุษย์ จากมูลนิธิฮัก คุณบุ๋มวีรวรรณมอสปีครับ สวัสดีครับคุณบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องปรบมือให้จริงๆ เพราะว่าคุณบุ๋มนี่ได้รับรางวัลมาพอสมควรเลยใช่ไหมฮะในการปกป้องผู้ที่ถูกหลอก ในการคุ้มครองในการช่วยเหลือผู้ที่ถูกหลอกไปเยอะแยะได้รับรางวัลอะไรมาแล้วฮะ
รางวัลที่ได้เป็นรางวัลนักต่อสู้ด้านการค้ามนุษย์ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนั้นไปรับโดยคุณอีวองกาทรัมป์เป็นคนให้รางวัลค่ะ
คนไทยที่ถูกหลอกไปขายตัวที่เกาหลี เยอะไหมฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกับสถิติของ กรมจัดหางานนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ตัวเลขของแรงงานที่ไปที่เกาหลีใต้เนี่ยมีจำนวนสูงสุดเทียบกับประเทศอื่นๆค่ะ
เวลาไปโดนหลอกนี่โอ้โหเขาเรียกว่าทุกข์ทรมานอย่างที่พูดไว้ใน introduction ตะกี้เนี้ยป่ะฮะว่า เหมือนตายทั้งเป็น
ใช่ก็ถือว่าเหมือนตายทั้งเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะเข้าถึงโทรศัพท์ถึงอะไรได้เนี่ยแต่ว่าความที่ไม่รู้ภาษาใช่ไหมคะขนาดตัวบุ๋มเองได้ภาษาอังกฤษบางทีเราไปประเทศอื่นไปเกาหลีเองเนี่ยเรายังงงๆเพราะว่าบางทีเป็นตึกเป็นภาษาเกาหลีซึ่งเราเองเนี่ยก็อ่านไม่ได้คือเราต้องมองจากมุมของคนที่ไปด้วยอะค่ะ
โอเคเรียนให้ทราบนะครับว่าอีกสักครู่หนึ่งเราจะคุยกับเคสที่อยู่ใน safe house ของเรา เพราะว่าเธอไม่สามารถที่จะเดินทางมาที่นี่ได้นะครับ อาจจะมีตอนนี้กำลังฟังเราอยู่นะครับ ก็คือเวลาจะโดนหลอกเนี่ยเขาบอกว่าง่ายมาก search Facebook พิมพ์อย่างที่ว่าไปทำงานนวดเกาหลีมันขึ้นมาพรึบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแฮชแท็กขึ้นมาคือบางเจ้าเนี่ย บางทีนายหน้าคนเดียว recruiter คนเดียวเนี่ยเขาอาจจะมีเพจเป็น10เพจก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือคนหนึงก็อาจจะมีหลาย
ต้อง
Account หลายบัญชีค่ะ
เราจะค่อยๆนำเสนอเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูด้านมืดของมันก่อน ด้านมืดของผู้ที่เผชิญจริงเกิดขึ้นจริง นี่คือวิดีโอคอลที่เราจะคุยกับน้องหญิงนะฮะอยู่ใน Facebook ไม่สามารถจะเปิดเผยสถานที่ได้ด้วยเหตุผลบางประการ สวัสดีครับน้องหญิงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงครับ คือจุดเริ่มต้นที่ตอนแรกที่ว่าอยากจะไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากตรงไหนครับน้องหญิง
คือตอนแรกก็ ทำงานอยู่ในโรงงานค่ะ แล้วทีนี้เห็นคนรู้จักแถวบ้านเขาไปทำงานเกาหลีค่ะ แล้วได้เงินเยอะค่ะ ส่งกลับบ้านมาให้พ่อแม่เดือนเป็นแสนๆค่ะ ก็เลยอยากไปทำค่ะเพราะอยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
แล้วน้องหญิงก็ search เข้าไปใน Facebook อย่างที่เราคุยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้มีเอเจนซี่คนหนึ่งค่ะติดต่อมาแล้วทีนี้เขาก็เลย ส่ง Facebook ให้หนูไปพูดคุยกับคนที่อยู่เกาหลีค่ะ
อืม เขาคุยด้วยดีไหมครับ
ดีทุกอย่างเลยค่ะแนะนำดีทุกอย่างเลยค่ะ
โดยที่เราก็ไม่ได้ระแคะระคายอะไรเลยใช่ไหมตอนนั้นว่าเฮ้ยเราจะต้องถูกหลอกไปแน่นอน
คือตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะว่าด้วยความที่แบบเขาพูดดีค่ะ
อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับจะเริ่มต้นด้วยการพูดจาที่ดีเอาไว้ก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวอย่างกรณีเขาเรียกว่าขายฝันเนาะให้น้องๆที่กลายไปเป็นผู้เสียหายเนี่ย เขาก็จะมีการแบบมาหามาพูดคือจูงใจใช่ไหมคะว่าทางนี้จะดูแลทุกอย่างค่าใช้จ่ายค่าเดินทางดูแลในการผ่านตมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการจัดเตรียมว่าเวลาบินก็ต้องไปลงสนามบินที่ตมไม่ค่อยเคร่งหรือว่าแม้แต่เทคนิคการโฆษณาถ้าน้องๆดูอะค่ะเขาก็จะมีการแบบให้อาจจะเป็นเหมือนว่า คนนี้ไปเป็นหมอแล้วก็มีการถือเงินจำนวนเยอะๆเพื่อเหมือนแบบขายฝันว่าไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เป็นภาพว่าไม่ได้เรื่องยากเลยที่จะเข้าไปทำงานในเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเทคนิคของเขาต่างๆนานา
โดยกลโกงหลากหลายวิธีนะครับ น้องๆจะต้องให้ระมัดระวังอย่างน้องหญิงเนี่ยนะฮะ แบบนี้คือกลโกงของเขาแบบนี้คือกลยุทธ์กลวิธีของเขาที่จะพาเราไปสู่นรกนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยเนี่ยฮะคนที่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังครับแล้วในที่สุดน้องหญิงก็ได้ไปถึงที่เกาหลีใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอไปถึงแล้วมันเหมือนกับที่เราวาดฝันไว้หรือเปล่าครับ
คือพอมาถึงที่เกาหลีแล้วเขาก็ให้ไปเรียนนวดอยู่วันหนึ่งค่ะ พอเรียนนวดเสร็จปุ๊บวันต่อมาเขาก็ให้ทำงานเลยค่ะคือทั้งที่เรายังนวดไม่เป็นนะคะ ทำงานปุ๊บก็เจอลูกค้าค่ะก็มีการแบบลวนลามค่ะจับก้นจับ ตรงนู้นตรงนี้เราค่ะ
ท่านผู้ชมฮะคนที่มีอาการภูมิแพ้ ผื่นคันสิวเรื้อรังหรือแม้กระทั่งผมขาดหลุดร่วงจนศีรษะล้านถาวรผมอยากจะให้สำรวจดูตัวเองว่าเป็นเพราะอะไรเป็นการกินที่ไม่ถูกต้องเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าเป็นฮอร์โมนเพียงเท่านั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วมันมีอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ครับนั่นคือการใช้ของที่เป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียในทุกวันเช่น หมอนครับแต่นี่นะฮะคือหนึ่งสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดอาการที่พูดมาทั้งหมดเพราะว่าทั้งคราบน้ำลายตอนเราหลับความมันของเส้นผมทำให้เกิดอาการเหล่านั้นครับท่านผู้ชมดังนั้นถ้าไม่อยากจะเป็นแบบนี้แล้วก็ลองหันมาใช้สิ่งนี้ดูครับไวร่าแบกผ้ากั้นหมอน ป้องกันยับยั้งสลายไวรัสและแบคทีเรียครับไวรัสแบคผลิตจากเทคโนโลยีนาโนซิงค์ออกไซด์ครับใช้เทคโนโลยีในการฝังเข้าไปในเส้นใยฮะไม่ใช่เป็นการเคลือบแบบทั่วๆไปนะฮะสลายกลิ่นอับชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการซักกี่ครั้งประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียนั้นก็ยังทำงานได้อยู่ถึง 99.99% ครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการตีสิบเดย์เท่านั้นนะฮะไวรัสแบค1กล่องที่เห็นอยู่ตรงนี้ราคาปกติ 4,950 บาทโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ 1 แถมอีก 1 เป็น 2 กล่องครับและไม่ขาย 4,950 ฮะขาย 1,990 บาทฮะฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้นได้ไป 2 กล่องฮะลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้โดยการกดดอกจัน764ดอกจัน59ดอกจัน10สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับและรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับ
แจ้งชื่อและที่อยู่แล้วก็รอรับสินค้าพร้อมกับเก็บเงินปลายทางครับหรือสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปที่ LINE ครับ @viraback10 ได้เลยครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะดอกจัน764ดอกจัน59ดอกจัน10สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับและรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับ
หมดปัญหากังวลใจไวรัสและแบคทีเรียที่สะสมในหมอนลองหันมาใช้ผ้ากั้นหมอนไวรัสแบคครับ
คือเราก็ปฏิเสธลูกค้าค่ะแบบสะบัดมือออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ลูกค้าก็โวยวาย
ซึ่งตอนนั้นเราตอนไปเนี่ยเขาบอกเราไว้ว่ายังไงว่าเราจะไปนวดนี่ก็คือนวดไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือตอนแรกที่มาก็คือบอกเขาว่าเรามานวดแผนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องหญิงตอนนั้นพอปฏิเสธแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือก็ลูกค้าก็โวยวายใส่ค่ะว่าทำไมฉันถึงจับเธอแตะต้องเธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอออกไปบอกเจ้าของร้านเขาก็มาว่าเราอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการจับ ให้พวก ที่อยู่ในร้านอะค่ะพี่ที่อยู่ในร้านมารวมกันแล้วก็แบบให้เขาถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยค่ะ
อืม
คือพอถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้วเขาก็แบบจับนมจับอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเหรอทำไมถึงจับไม่ได้จะห่วงอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอ๋อคือหมายความว่าเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูหรือว่ามาทำให้เป็นตัวอย่างว่ารุ่นพี่ๆที่อยู่ในร้านเนี่ย มาทำให้น้องคนใหม่นี่ดูประมาณนั้นจับแก้ผ้าแล้วก็ลวนลามจับโน่นจับนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เรากลัวทำให้เราต้องแบบยอมทำตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็มีคนไทยเยอะไหมฮะในร้านนั้น
ทั้งหมด5คนค่ะ รวมทั้งหนูด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าพอเริ่มทำ ก็เริ่มรู้ว่าเงินก็ทำท่าจะไม่ได้ด้วย เกิดอะไรขึ้นครับ
คือเจ้าของร้านเขาก็มาเก็บค่าแท็กค่ะ คือ เขาบอกว่าค่าแท็กจำนวน2 ล้านวอนค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอ ทำงานเสร็จปุ๊บ เขาก็จะออกมายืนรอแล้วค่ะ มาเก็บค่าแท็กวันละ100,000 วอนค่ะ
อืม tax ณที่นี้ก็คือต้องใช้หนี้เขาอะนะฮะ ในการที่เขาออกค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรให้เราค่าเครื่องบิน ค่ากินค่าอยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ1 ล้านวอนเท่ากับ30,000 บาทนะฮะ2 ล้านวอนก็ตกประมาณนี้ละ5 ถึง 60,000 บาทอันนี้ต้องจ่ายให้กับเขาก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โหประมาณนี้ แล้วก็มาเก็บกับเราวันละแสนวอน
ค่ะ
เห็นบอกว่าโดนยึดโทรศัพท์ยึดพาสปอร์ตตัดการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกเลยใช่ไหมครับน้องหญิงครับ
ใช่ค่ะ โดนยึดหมดเลยค่ะ
อืม วันหนึ่งเราต้องทำงานกี่ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเหรอครับ24 ชั่วโมง
คือถ้าว่างเขาก็จะให้เราไปนวดค่ะ ไปนวดเจ้าของร้านอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ให้เรามีเวลาว่างค่ะ
โอ้โห เห็นบอกว่าเนี่ยเคยเจอเรื่องที่หนักที่สุดที่น้องหญิงบอกว่าเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ย เคยเจออะไรครับ
คือ โดนลูกค้าข่มขืนค่ะ
โอ้ โอ้
แล้วก็แบบกดหัวจิกหัวตบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบบังคับเอาทาง ข้างหลังอะค่ะ ทางทวารค่ะ
โอ้
แล้วทีนี้เราก็โวยวายไปบอกเจ้าของร้าน
เออ
เจ้าของร้านก็แบบเข้าข้างลูกค้าค่ะ
อืม เอ่อ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่น้องๆเล่าให้ฟังเนี่ยคนกลุ่มนี้จะชอบใช้ความรุนแรงค่ะคือเหมือนแบบกดขี่ อย่างเงี้ยค่ะคือมันยังมีความเหลื่อมล้ำทางเพศอยู่อะค่ะ
ซาดิสนะฮะพูดกันตรงไปตรงมาคำนี้คือ <laughs> จะไปเจอลูกค้าซาดิส
ใช่
ซะส่วนใหญ่ อย่างที่น้องหญิงเล่าให้ฟังกันนะครับ
ค่ะเป็น pattern แบบนี้เลยค่ะ
เป็น pattern เลยน่ากลัวมาก
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ